ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสิบสาม ยาวไปจนถึงปี สองพันสิบห้า นะคะ สามฤดูกาลที่ติดกันนี้นะคะเป็นฤดูกาลใหม่ค่ะ และเมื่อวานนี้นะคะ มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับทางด้านของบริษัทไทยบริษัทเคเบิลไทยโฮลดิ้งจำกัดนะคะ หรือว่ากลุ่มของ CTH นั่นเอง ซึ่งนำโดยคุณวิชัยทองแตงนะคะออกมาแถลงอย่างเป็นทางการแล้วว่าชนะการประมูลลิขสิทธิ์บอลในครั้งนี้นะคะ แต่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดของเม็ดเงินที่ชนะการประมูลนะคะ แต่กระแสข่าวแว่วๆมาค่ะคุณผู้ชมว่าเม็ดเงินนั้นอาจจะสูงถึง สามร้อย เหรียญสหรัฐนะคะ สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งคิดคำนวณเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ เก้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ยังไงก็ตามค่ะ เรื่องของเม็ดเงินคงต้องรอการ confirm ตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่สิทธิ์ในการถ่ายทอดในครั้งนี้จะเป็นเจ้าของในการถ่ายทอดแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ใน สาม ประเทศค่ะที่จะมีผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยกัมพูชาแล้วก็ลาวนะคะ การถ่ายทอดในครั้งนี้จะถ่ายทอดครบทั้งหมด สามร้อยแปดสิบ แมตช์นั่นเองนะคะ ซึ่งหลายฝ่ายก็จับตามองไปถึงการเปลี่ยนแปลงของ CTH ในช่วงหลังจากนี้ไป เชื่อว่านาทีนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จัก CTH Group นะคะ ซึ่งทางผู้บริหารคุณวิชัยทองแตงได้มีการเตรียมเม็ดเงินที่จะลงทุนในช่วง สาม ปีข้างหน้านี้ สูงถึง สองหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียว สองหมื่น ล้านบาทนั้นจะนำไปพัฒนาทั้งในส่วนของโครงข่าย ทั้งในส่วนของคอนเทนต์นะคะ อย่างคอนเทนต์ที่ได้มาแล้วแน่ๆเลยก็คือพรีเมียร์ลีกนะคะที่จะเป็นแต้มต่อในการผลักดันให้จำนวนฐานผู้ชมของ CTH นั้นเพิ่มขึ้นทั้งหมดนะคะจากเดิมอยู่ที่ประมาณ สามล้านห้าแสนรายจากปัจจุบันนะคะเพิ่มขึ้นให้ได้เป็น เจ็ด ล้านรายภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางผู้บริหารก็มั่นใจว่าจะทำได้นะคะ ส่วนรายละเอียดของการรับชมพรีเมียร์ลีกอันนี้เนี่ยมีการนำเสนอนะคะว่าจะมีการถ่ายทอดให้รับชมได้ทั้งหมดเนี่ยสามสกรีนด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจอโทรทัศน์ จอโทรศัพท์มือถือ แล้วก็จอของแท็บเล็ตนะคะเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบัน และก็สอดรับกับยุทธศาสตร์ของ CTH นะคะที่มีความเป็น Triple Play นะคะ แล้วก็เขาบอกเลยว่า Triple Play ของเขานั้นก็คือ Cable ที วี อินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ แล้วก็โทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ สิ่งหนึ่งที่ตามมานั่นก็คือเมื่อ CTH นั้นมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ นั่นหมายถึงความต้องการมาดูผ่านเครือข่ายของเคเบิลทีวีนั้นจะเติบโตเพิ่มสูงขึ้น ถือเป็นจุดเปลี่ยนของธุรกิจเคเบิลทีวีอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของคุณวิชัยทองแตงประธานกรรมการบริหารของกลุ่ม CTH Group ค่ะ
เปลี่ยนคือความชัดเจนว่า พี่ๆน้องๆเคเบิลท้องถิ่นผมซึ่งเคยเป็น คนทุกคนมองว่าเป็นเคเบิลบ้านนอกซึ่ง
ค่ะ
ครับ
คงไม่มี <coughs> คงไม่มีพลังอะไรนะครับแต่วันนี้
อืม
เราลุกขึ้นยืนอย่างกล้าวแกร่งนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าพร้อมที่จะทำให้แบรนด์ CTH เป็นที่ยอมรับ กันทั้งประเทศนะครับวันนี้ก็ได้กำลังใจจากพี่ๆน้องๆชาวเคเบิลผู้ประกอบการท้องถิ่นของเราทั้งหมดนะครับและทุกคนมีความ
ค่ะ ค่ะ
มีความตั้งใจและที่จะ ที่จะเดินหน้าไปด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกที่จะกระจาย ถึง สามล้านห้า
ครับ
ครบถ้วนจำนวน subscriber ที่มีอยู่แล้วหรือจะขยับขึ้นเป็นเจ็ดล้านเนี่ย ท่านเหล่านี้ครับขุนพลเหล่านี้ครับคือขุนพลท้องถิ่นที่จะพร้อมที่จะออกไป เดินไปข้างหน้ากล่องที่สั่งเข้ามานั้นเป็นกล่องที่สั่งมาเพื่อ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 เดินตามแผนธุรกิจ
ครับ
ค่ะ
เดิมเพราะเราจำเป็นที่ต้องเอากล่องเข้าไป ถึงมือ ผู้ประกอบการท้องถิ่นเราให้มากที่สุดแล้วก็ถึงมือสมาชิกของผู้ประกอบการท้องถิ่นมากที่สุดนะครับวันนี้เรา
ครับ
สั่งมาเพื่อเพื่อการนั้นส่วนเรื่องพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เมื่อเมื่อมาก็ ก็สามารถ ผ่านกล่องนี้ได้โดยโดยปกติอยู่แล้วนะครับเพียงแต่
ฮะ
ค่ะ
เป็นกล่องที่เราออกแบบเป็นพิเศษ
ครับ
เป็นกล่องที่ผมเชื่อว่าเป็นกล่องที่ณเวลานี้ต้องถือว่าทันสมัยที่สุดในในทวีปนี้
กล่องที่จะนำเข้ามาเพื่อรองรับการถ่ายทอดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะคะย้ำแล้วว่าทันสมัยที่สุดในทวีปเอเชียนะคะส่วนแพ็กเกจของราคาตอนนี้มีหลายกระแสนะคะออกมาพูดถึงราคาว่าไม่น่าจะเกิน ห้าร้อย บาท แต่ว่าได้มีการพูดคุยกับคุณวิชัยคุณวิชัยบอกว่าแพ็กเกจน่าจะมีหลายราคาแล้วแต่การรับชม ว่าจะรับชมมากขนาดไหนต้องการจะชมกี่แมตช์นะคะคล้ายๆกับแพ็กเกจของ True ในอดีตนั่นเองนะคะราคาจะไม่เกิน หนึ่งพัน บาทแน่นอนนะคะชัดเจนว่าราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะและคาดว่าน่าจะมีรายละเอียดในเร็วๆนี้ด้วยเพื่อที่จะผลักดันให้ธุรกิจนั้นเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะนอกจากนี้ทาง CTH เองมีแผนค่ะที่จะมีการเพิ่มช่องใหม่ในระบบ เอช ดี เพื่อรองรับการถ่ายทอดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในช่วงปีหน้า สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยนะคะก็จะมีการ เพิ่มช่องใหม่นั้นอีกประมาณ แปด ช่องในเดือนกุมภาพันธ์และหลายท่านก็จับตาดูนะคะว่าทางกลุ่มของ CTH นั้นจะเข้ามารุกตลาดของทีวีดาวเทียมด้วยหรือไม่ทางคุณวิชัยบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแผนในอนาคตที่มีโอกาสที่จะเปิดช่องใหม่เป็นทีวีดาวเทียมซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการร่วมทุนนะคะก็ต้องจับตาดูก้าวของ CTH ที่จะลุกทั้งตลาดของเคเบิลและก็ทีวีดาวเทียมด้วยนะคะในขณะเดียวกันค่ะมีแผนที่จะเข้ามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในอีกสามปีข้างหน้าแต่คุณวิชัยบอกนะคะว่าการเข้ามาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ในอีกสามปีข้างหน้านั้นจะไม่เกี่ยวข้องกับเม็ดเงินที่นำมาประมูลลิขสิทธิ์พรีเมียร์ลีกนะคะให้จบฤดูกาลไปก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์ใหม่นะคะเข้าไประดมทุนในตลาดหลักทรัพย์กับธุรกิจใหม่ที่จับตาดูว่าจะเกี่ยวกับดาวเทียมหรือเปล่านะคะ ในขณะที่ฝั่งของ ภาคเอกชนนะคะที่อยู่ในแวดวงของทีวีดาวเทียมตอนนี้คงจะต้องจับจ้องไปที่กฎของกสทช.ที่จะมีการทยอยประกาศออกมานะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการจัดสัมมนาอนาคตทีวีดาวเทียมนะคะเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดจากคุณวุฒินันท์นาหิมซึ่งอยู่ในงานค่ะคุณวุฒินันท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณธนวรรณครับ
ค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาการสัมมนาในครั้งนี้มีเนื้อหาใจความยังไงบ้างคะ
ครับก็การสัมมนานี้ก็เริ่มต้นด้วยนะครับอย่างคึกคักนะครับเพราะว่าบริษัทไทยคมเองนะครับนำโดยคุณสุปจีสุธรรมพันธ์ซึ่งเป็นประธานกรรมการบริหารและก็เจ้าหน้าที่บริหารของไทยคมเขาก็จัดงานสัมมนาเกี่ยวกับโทรทัศน์ดาวเทียมขึ้นมานะครับซึ่งอนาคตโทรทัศน์ดาวเทียมเนี่ยก็ตามหัวข้อที่บอกก็คือว่าอยู่ภายใต้ของกฎใหม่ของกสทช.เองนะครับก็มีเนื้อหาที่เข้มข้นนะครับมีทั้งผู้ประกอบการจากหลายภาคส่วนมาไม่ว่าจะเป็นทั้งเครือเนชั่นของเราเองนะครับแล้วก็ทาง Next Step แล้วก็ Platform State Energy หรือของ ที เอ็ม แซด นะครับสิ่งที่น่าจับตาก็คือในส่วนของกสทช.เองนะครับเขาก็นำโดยประธานของกสท.พันเอกนทีสุพลรัตน์นะครับเขาก็ได้พูดบนเวทีนะครับแล้วก็ให้ให้สัมภาษณ์มาในช่วงเบรกมาก่อนหน้านี้นี่เองนะครับพูดถึงกระบวนการกำกับดูแลกิจการของโทรทัศน์และก็กิจการกระจายเสียงเนี่ยอยู่ในช่วงสูญญากาศมามากกว่าสิบปีแล้วนะครับเพราะว่ามีเมื่อมีคณะกรรมการกสท.จึงเข้ามาดำเนินการให้ผู้ประกอบการที่อยู่ในธุรกิจ กิจการโทรทัศน์ก็ต้องได้รับอนุญาตไปด้วย ซึ่งที่ผ่านมาเองกสทช.เขาดำเนินการมาในระยะเวลาสักหกเดือนแล้วในการที่ทำการประกาศควบคุมรวมทั้งประกาศใบอนุญาตทั้งสามฉบับเนี่ยเพื่อให้กิจการที่ไม่ใช่กิจการคลื่นความถี่เข้าสู่ระบบนั่นก็คือที่ไม่ใช่ใช้คลื่นความถี่หรือทีวีอินเทอร์เรสเทียลภาคพื้นดินนะครับแล้วก็ได้รับการดูแลอย่างเป็นธรรมเท่าเทียมกันด้วยในส่วนของเคเบิลทีวีก็คือโครงข่ายแล้วก็ประกาศกำหนดระยะเวลาไว้สามเดือนเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการทุกรายเข้าสู่ระบบโดยภายในวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะครับทางพันเอกนทีเขาขีดเส้นเอาไว้เลยนะครับว่าผู้ประกอบการทุกราย จะต้องเข้าสู่กระบวนการที่ถูกต้องนะครับโดยกสท.เขาก็จะดำเนินการตามกฎหมายก็คือถ้าหากว่าผู้ประกอบการทีวีดาวเทียมรายใดไม่เข้า สู่กระบวนการนี้นะฮะเขาก็จะดำเนินการโทษโดยปรับวันละห้าล้านบาทจำคุกห้าปีหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับซึ่งพันเอกนทีเองเขาก็ได้เตือนกับให้กับผู้ประกอบการทีวีดาวเทียมนะครับทุกท่านว่าจะต้องมีหัวใจในการพร้อมที่จะตอบแทนสังคมเพราะว่า
ค่ะ
พวก ทีวีผู้ประกอบการเองก็คือสื่อมวลชนแขนงหนึ่งการทำหน้าที่ของท่านเองเขาก็มีผลกระทบต่อสังคมส่วนรวมนะครับการปรับตัวก็เป็นกระบวนการที่สำคัญโดยบอร์ดกระจายเสียงเนี่ยเขาก็หวังว่าภายในหนึ่งปีผู้ประกอบการ จะต้องมีความแม่นยำในเรื่องของเนื้อหา ผู้ประกอบการทุกรายเองเขาก็ต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าตัวเองจะไม่นำรายการที่มีเนื้อหาล่อแหลมเป็นอันตรายต่อเด็กและก็เยาวชนมานำเสนอ
ค่ะ ได้ค่ะ
ทางบอร์ดกสทเนี่ยเขาก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการประกอบกิจการของ เอกชนนะครับถ้าไม่นำเสนอเนื้อหาที่มีส่วนในการทำร้ายสังคมแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องผู้ประกอบการจะสามารถประกอบกิจการได้อย่างสบายใจนะครับขณะเดียวกันเองนะครับผมก็ถามไปทางพันเอกนาที ในส่วนของ
ค่ะ
CTH เองอย่างกรณีเมื่อวานนี้ที่สามารถประมูลลิขสิทธิ์เผยแพร่ภาพการแข่งขันกีฬาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเรื่องของการแข่งขันทางธุรกิจของภาคเอกชนนะครับแล้วก็เป็นไปตามพรบลิขสิทธิ์ด้วยซึ่งในส่วนนี้ไม่เกี่ยวกับทางบอร์ดกสทนะครับเนื่องจากทางบอร์ดกสทเขามีมติกำหนดให้กีฬาเจ็ดประเภทเนี่ยจะต้องอยู่ในฟรีทีวีเท่านั้นเพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับชมอย่างทั่วถึงแต่ว่ากีฬาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั้นไม่ได้อยู่ในเจ็ดประเภทนี้แหละครับ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณวุฒินันท์มากนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ส่งท้ายด้วยข่าวร้ายนะคะสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนนะคะ เพราะว่าทางปตท.เขามีการประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินกับแก๊สโซฮอลนะคะ จะขึ้นในช่วงตีห้าของวันพรุ่งนี้ หกสิบ สตางค์ก็รีบไปเติมกันนะคะ มาส่งท้ายบรรยากาศการลงทุนตลาดหุ้นไทยค่ะ ช่วงเช้าเปิดเด้ง rebound นะคะ แต่ว่าช่วงเช้านี้ SET Index ของบ้านเรานั้นบวกขึ้นมาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ขึ้นมาเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง จุดยืนที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดสี่ จุด มูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้านี้ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวต่างประเทศกันค่ะ